แต่ตอนนี้ไปขาบันาดาลทา้องมาประสบกนหลายตั้งใจที่สูงส่อีทั้งบุญญาพลังอีทั้งปญนละมุนใดที่พระเจ้าทั้งหลายได้มาเป็นแล้วในโอกาสนี้พระเจ้าทั้งหลายเราที่สูงสุนี้ในแต่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลาย เยร่วงเกินมาแล้วใช่ชาตก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีออเจ้ากรรมในเวรทยเ้ากนทลายงโหทนานงโหนาากุศลนี้ขอจงอโหรรมอจงริกรรมให้แต่ข้าพเจ้าใหต่ข้าเจ้าแต่วันนี้แต่วันนี้สากเท้าเ้าส นิพพานแม่พระเจ้าทลายเขาที่สุนุสุนีให้แต่ที่พระเจ้าทลายปกปักรักษาพพเจ้าที่พเจ้าทลายตรสาคนละบิพุ่มพระยาอมราชที่พเจ้าทลาย พะยามราตภูมโทนาภูรุสุนีาจงเป็นสักขีพิยานในการบำเพ็ญกุศลขอพระเจ้าในครั้งนี้ได้เถิดแลองทิศสุนีให้แก่ท่านอริยที่รู้ลับไปแล้ว

ผลบุญใดที่ขทวยเจ้าตลอดได้มาเป็นแล้วณโอกาสนี้ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ทวยเจ้าตลอดได้เข้าถึงเรื่องพริพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิด อะาธรรมสัมมาสัมพุทธะกะว่าทั้งพระกวันตั้งสิวาเรมี अपातिफन्नु भकवर्तो स ाँ क र स ं